ข้างหลังจะได้กระโดดแล้วก็นั่งตามกัน พร้อม นับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กระโดด สุดยอด สุดยอดมาก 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 โอเค สามรอบเท่านั้นสั้นๆ ครับ นั่นคือผู้สร้างประวัติศาสตร์กับถนนข้าวเหนียว สุดยอดจริงๆ ครับ โอเค เดี๋ยว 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 ซ้อมหน้าเวทีประสบความสำเร็จ ตบมือตัวเองหน่อย คือซ้อมสำเร็จนะ เดี๋ยวเราขึ้นหลังเวทีแป๊บเดียว ด้านหลังว่ายังไง อ๋อ ด้านหลังขึ้นไปถึงสีฐาน ด้านหลังไปถึงสีฐาน ส่งคลื่นกลับมาให้หน่อย ด้านหลังเวที เฮดังๆ เฮดังๆ เอา ถึงคิวท่านเฮดังๆ แล้วมาแล้ว สมกับที่รอคอย คลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพ เตรียม เฮดังๆ เฮดังๆ เอาละ รอบเอาจริงนะครับคราวนี้ โอเค คลื่นหน้าเวทีส่งกลับมาแล้ว คลื่นหน้าเวทีส่งกลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ คลื่นหน้าเวทีกลับมาแล้ว ถ้ากลับมาเป็นรอบที่หนึ่ง ด้านหลังเวทีดูเหมือนจะส่งกลับมาเหมือนกัน ด้านหน้าเวที ด้านหน้าเวทีนะ นับ หนึ่ง สอง สาม กระโดด โอเค นี่คือรอบที่สอง หลังเวทีมาแล้ว นับ หนึ่ง สอง สาม